ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้จะเป็นเรื่องการหาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมนะคะเป็นพื้นที่ภายในรูปนะคะภายในรูปครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะพื้นที่ รูปภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะพื้นที่ภายในของรูปสามเหลี่ยม ผลรวมของเขาจะเท่ากับเท่าไหร่คะจำได้ไหม จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ใครตอบได้เอาไป5คะแนน ผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับกี่องศานะคะ เมื่อคาบที่แล้วเราเรียนกันแล้วแล้วก็ได้ทำแบบฝึกแล้วด้วย
180 องศา
เก่งมากค่ะพิชญธิดาตอบใช่ไหมคะ180 องศานะคะเดี๋ยวคุณครูให้ทายถ้าหากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจะเท่ากับกี่องศาคะ ในเมื่อสามเหลี่ยมมันเท่ากับ180แล้วถ้าสี่เหลี่ยมนะคะจะเท่ากับกี่องศา ใครตอบได้ ผลรวมของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจะเท่ากับเท่าไหร่ อาติฟตอบได้ไหมอาริฟได้ไหมคะอาริฟ ดาฮลัน พิชญธิดานิสรีน ตอบได้ไหมคะ ถ้าไม่มีใครตอบเดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคะอดได้คะแนนข้อนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะ ผลรวมของมุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมนะคะจะเท่ากับ180แต่ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะเท่ากับ360องศานะคะ อย่าลืมนะคะมีในข้อสอบด้วยนะคะถ้าเป็นสามเหลี่ยม180องศาถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือจะเป็น2เท่าของสามเหลี่ยมก็คือ360องศานะคะ ทีนี้มาดู ในหน้า38นะคะในข้อที่1เขาบอกว่าให้หาขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะคะข้อที่1ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะของ MNOP นะคะโดยที่แต่ละมุมเขากำหนด ค่าของมุมอยู่แล้วใช่ไหมคะความกว้างของมุมแต่ละมุมอยู่แล้วอย่างเช่นมุมของ NMP จะเท่ากับ55องศา มุมของ MPO จะเท่ากับ70องศาแล้วก็มุมของ PON จะเท่ากับ110องศาส่วนมุมของ MNO ตรงนี้ยังไม่ทราบค่านะคะว่าเท่ากับกี่องศาดังนั้นเราก็ต้องหาพื้นที่นะคะตรงนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ ให้ทำยังไงคะทำวิธีรูปแบบเดียวกันกับการหา มุมของสามเหลี่ยมภายในของสามเหลี่ยมเหมือนกันเลยแต่ว่า จะต่างกันตรงที่ว่าเอาอะไรตั้งคะ เอาอะไรตั้งเอ่ย ไหนมีใครตอบได้บ้างครั้งที่แล้วถ้าเราหามุมภายในมุมสามเหลี่ยมเอา180ตั้งแล้วถ้าหากเราหา รูปภายในของมุมสี่เหลี่ยมเราต้องเอาอะไรตั้งคะ เอาอะไรตั้งเอ่ย อามีรู้ก็เข้ามาแล้ว เอาอะไรตั้งคะเอา360ตั้งนะคะถ้าหากมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้เอา360ตั้ง เดี๋ยวเขียนสวยๆหน่อยเดี๋ยวอ่านไม่ออก360ตั้งนะคะลบด้วยอะไรบ้าง ลบด้วย ค่าของมุมแต่ละมุมที่เขากำหนดมาให้นะคะก็คือลบด้วย110ลบด้วย70และลบด้วย55ลบทั้งหมดเลยจะเท่ากับกี่องศาคะ ไหนใครคิดไวเอา360ลบ110ลบ70และก็ลบ55จะเท่ากับกี่องศา เท่าไหร่คะอากินอาริสอาติฟมิฟดอน อามิรู พิชธิดา
125นะคะ
เก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ125องศาค่ะ แสดงว่ามุมของ MNO จะเท่ากับ125องศา คำว่าองศานักเรียนจะเขียนเป็นองศา เป็นพยัญชนะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะแทนสัญลักษณ์เป็นกลมๆข้างบนก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลย
หน้าจอมันเบลอค่ะ
เบลอเหรอคะ ตอนนี้ชัดหรือยังเอ่ย ชัดหรือยังคะ
ชัดแล้วครับ
ชัดแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ดังนั้นมุม MNO จะเท่ากับ 360 ลบ 110 ลบ 70 แล้วก็ลบ 55 ลบทุกมุมที่เขากำหนดมาให้นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นแหละเป็นค่าของมุม MNO นะคะ อย่าลืมถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราต้องเอา 360 ตั้งนะคะ เพราะว่าผลรวมของมันจะเท่ากับ 360 แต่ว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราจะเอา 180 ตั้ง เพราะว่าผลรวมของมันจะเท่ากับ 180 นะคะ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมจะไม่เหมือนกัน ข้อที่ 1 เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังเอ่ย อากินอาริสเสร็จหรือยังครับ พิชธิดาเสร็จหรือยังดาฮารันเสร็จหรือยังคะดาฮารัน มิฟดอนเสร็จหรือยังลูก อาติฟอยู่ไหนเอ่ย ไม่ได้ยินเสียงอาติฟเลย ยังอยู่หรือเปล่า
อยู่ครับ
อยู่นะคะ ทำไมไม่มาโรงเรียนล่ะคะ
ครับรอแป๊บนึงนะครับผมยังไม่เสร็จครับ
ครับ เร็วๆครับ เดี๋ยวจะไปข้อที่2ต่อ มักกะรอมก็ ทั้งงานทั้งอะไรก็หายไปเลย เพราะไม่มาโรงเรียนก็ไม่มีงานส่งเลยมักกะรอม วันนี้อาเกนไม่มา
ผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลครับ
อามิรุเป็นอะไรครับ ไม่สบายเหรอคะ
เจ็บหูครับ
เจ็บหู ดูหนังเยอะหรือเปล่า ฟังหนังแบบเสียงดังหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ทำอะไรล่ะครับ เป็นอะไรเอ่ย
หูอักเสบครับ
หูอักเสบ แล้วตอนนี้หายดีขึ้นหรือยังคะ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่ายังเจ็บอยู่นิดๆครับ
โอเค โอเคครับ กินยาจะได้หายไวๆ ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมจะมาโรงเรียนไหมคะ
มาครับ
โอเค ข้อที่2นะคะ ข้อที่2 รูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวของนบพมนะคะ นบพม เขากำหนดมาให้ก็คือมุม N มุมนบพเท่ากับ 37 องศา มุมบพมเท่ากับ 130 องศา มุมบนมเท่ากับ 130 องศา ส่วนมุมพมนยังไม่ทราบค่าตรงนี้เรายังไม่รู้นะคะ ดังนั้น จะทำได้ยังไงคะ จะหาค่าได้ยังไงนะ เหมือนข้อที่1เมื่อกี้ทำยังไงเอ่ย เอาอะไรตั้งก่อนคะ เอาอะไรตั้งเอ่ย
160
เอา360ลบอะไรบ้างคะ ลบอะไรบ้าง
130 160
ลบ130ลบ37แล้วก็ลบ130จะเท่ากับกี่องศาคะ ลองคิดสิคะจะเท่ากับกี่องศา
63
ถูกต้องค่ะ63นะคะ63องศา มุมพมนจะเท่ากับ มุมพมน จะเท่ากับ63องศานะคะ องศาถ้าไม่อยากเขียนคำว่าองศาก็เขียนแทนสัญลักษณ์อย่างนี้ก็ได้นะคะกลมๆข้างบนอย่างนี้เล็กๆนะคะ เสร็จแล้วยังคะ
ครับขอถามหน่อยครับ
ครับ
องศากับ องศาเซลเซียสมันเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันก็คืออันนี้คือจะเป็นอันนั้น
อยู่โรงเรียน
แทนสัญลักษณ์เหมือนกันเลยแต่ว่าอันนั้นคือจะบอกอุณหภูมิใช่ไหมคะอันนี้คือจะบอกขนาดของมุม ก็เป็นองศาเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นคือจะเป็น ยาวๆคือองศาเซลเซียสก็คือจะเป็นอุณหภูมิแต่ว่าอันนี้คือเป็นองศาขนาดมุมจะเป็นองศาอย่างเดียว แทนสัญลักษณ์ก็เหมือนกันกลมๆข้างบนเหมือนกันนะคะ ข้อ2เสร็จหรือยังคะ โมนีฟ้าก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณครูติ๊กชื่อพังๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ข้อที่2เสร็จยังถ้าข้อที่2เสร็จแล้วให้ทำข้อที่3เลยค่ะ ไหนนักเรียนลองทำเองสิคะข้อที่3จะเท่ากับกี่องศา นี่ครับ เบาเสียงหน่อย เสร็จแล้วยังคะ ไหนมีใครเสร็จข้อ3แล้วบ้าง ข้อ3จะเท่ากับกี่องศาคะ มุมของ
100ครับ
100ครับ
ถูกต้องค่ะ คนที่ตอบ100ถูกต้อง มุมของ VST จะเท่ากับ100องศา ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4จะต่างกับข้ออื่นๆตรงที่ว่า อันนี้หน้าอื่น ข้อที่4ก็เหมือนรูปอันนี้เหมือนกันนะคะ ข้อที่4มันจะมีคำตอบ ต้องมีคำตอบกี่คำตอบคะ
2ครับ
2คำตอบ เวลาเราเขียน เราต้องสังเกตไหมคะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยม ข้อที่4เป็นรูปอะไรคะ
สามเหลี่ยมครับ
แสดงว่าเราต้องเอาอะไรตั้งคะ ต้องเอาอะไรตั้ง
180ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องเอา180อันดับแรกเราจะหามุมของอะไรก่อน มุมของวสลแล้วกันนะคะวสล วสลก่อน จะเท่ากับ180ลบอะไรบ้างคะ ลบอะไรบ้างเอ่ย มุมวสล เอา180ลบอะไรบ้างคะ ที่เขากำหนดมาให้มีอะไรบ้าง
55กับ40ครับ
55กับ40แล้วก็มาลบให้หมดเลย จะเท่ากับเท่าไหร่คะ
85ครับ
85องศาใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบ85องศา ส่วนมุมที่2ที่ขวามือเป็นมุมอะไรคะ อีกอันนึงอลสใช่ไหม ที่เขาให้หาอลสอลสก็ยังเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา180องศาตั้ง ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วยอะไรคะ มุมอลสลบด้วยอะไรบ้างลูก
65กับ75ครับ
65กับ75ลบกันแล้วได้เท่าไหร่คะ
เหลือ40ครับ
เก่งมากค่ะ เท่ากับ40องศานะคะ เห็นไหมข้อที่4มันเป็นรูปสามเหลี่ยมประกอบกันนะคะ2รูป ดังนั้นเราต้องเอา180ตั้งนะคะ ดูรูปดีๆนะ บางอันเป็นรูปสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมเราก็ต้องแทนค่าให้ถูก ถ้าสามเหลี่ยมต้องนำหน้าด้วย180นะคะ เพราะว่ารูปภายในของมันนะคะ มุมภายในของเขาจะเท่ากับ180ต่อไปถ้าเป็นสี่เหลี่ยมต้องนำหน้าด้วย360นะคะ เพราะว่าผลรวมของเขาจะเท่ากับ360นั่นเองนะคะ เสร็จกันหรือยังหน้า39เสร็จกันหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ คนอื่นๆเสร็จแล้วยังคะ คนอื่นเสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วให้เปิดหนังสือหน้า 40 นะคะเสร็จแล้วนะคะ เปิดหน้า 40 ต่อเลยค่ะ เป็นเรื่องเดียวกันเลย แทนค่าเหมือนกันเลยค่ะ
อาจารย์ครับผมไม่ทันข้อสี่ครับ
ครับ ไม่ทันข้อ4ละครับ ข้อ 4 คำตอบจะเป็น 2 คำตอบ วสล จะเท่ากับ 180 ลบทั้งหมดที่เขากำหนดมาให้ จะเท่ากับ 85 องศา ส่วนมุมอลส เอา 180 ลบ 65 ลบ 75 จะเท่ากับ 40 องศา
ทำไม40ของครูเหมือนเอเลยครับ
เหมือน A ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะมาดูหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้า 40 นะคะ เขาว่ารูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าของ RSTUV กำหนดมาให้ตามนี้นะคะ 108 องศา 36 องศา 72 องศา ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่ามุม RST ไหน RST อยู่ไหน RS RSV ใช่ไหม RSV ก็คือมุมนี้ที่เขายังไม่ทราบค่า RSV จะเท่ากับกี่องศา ทีนี้เราดู RSV เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคะ
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ มุม R S V จะเท่ากับ มันเป็นสามเหลี่ยมแสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 180 องศาถูกต้องใช่ไหมคะ 180 องศาลบอะไรบ้างเอ่ย ดูนะคะ มุม RSV อยู่ตรงนี้ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มันเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราต้องเอา 180 ลบอะไรบ้างคะ ที่เป็นรูปในรูปสามเหลี่ยม 108 แล้วก็ลบด้วย 36 ลบกันสิคะ จะเท่ากับกี่องศาเอ่ย
36 องศาครับ
ถูกต้องค่ะ จะเท่ากับ 36 องศานะคะ 36 องศา ต่อไป ข้อ 2อันนี้คือเป็นข้อ 1 ใช่ไหมคะ เพราะมันจะมี 1 รูปจะมีข้อ 2 ย่อย ข้อ 1 เสร็จแล้วต่อไปข้อ 2 เขาบอกว่า มุมของ UVS UVS จะเท่ากับกี่องศา ไหน UVS อยู่ตรงไหนคะ UVS อยู่ตรงนี้นะคะ แล้ว UVS ดูนะคะ รูปของเขาเป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคะ
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมดังนั้นต้องเอาอะไรตั้งคะ
306
360
ลบ72ลบ108แล้วก็ลบ108อีกครั้งครับ
ถูกต้องค่ะเอา360ลบจำนวนทั้งหมดที่เขากำหนดมาให้นะคะ
92ครับ
จะเท่ากับเท่าไหร่
92ครับ
92ถูกต้องไหมดูซิ ได้เท่าไหร่นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้มีดูตอบเท่าไหร่นะ92หรือเท่าไหร่นะคะ จะเท่ากับ72นะคะ72ดังนั้นมุมของ
72ครับ
UVS จะเท่ากับ72องศานะคะจะเท่ากับ72องศา คุณครูเขียนเท่ากับตรงนี้แล้วกันนะคะจะได้มองเห็น72องศา พอทำได้ไหมคะ ยากไหมคะเรื่องนี้ทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดูนะคะข้อ2ใหญ่กับข้อ3ใหญ่นะคะในหน้า40ถึง41ทำได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ทำได้นะคะ
ข้ออะไรนะ
ข้อ2ใหญ่ถึงข้อ3ใหญ่ก็คือทุกข้อเลยที่เป็นหน้า40กับ41ไหนลองสังเกตรูปภาพสิคะนักเรียนว่าข้อไหนที่นักเรียน ไม่เข้าใจว่าทำไม่ได้สามารถถามคุณครูได้เลยนะคะ ลองสังเกตรูปก่อนบางคนดูว่าแบบรูปแบบมันเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันที่จริงมันยากไหมคะ มันไม่ยากเลย ไหนมีใครสงสัยตรงไหนบ้างเอ่ยมีใครจะถามข้อไหนบ้างคะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมคะถามได้เลยนะ อาริสทำได้ไหมคะอาริส
หน้า41ทำด้วยไหมครับ
หน้า41ก็ทำครับทำเหมือนกันทำทุกข้อเลย40 41ทำทุกข้อเลย
ครูคะมุม ฉกขเป็นมุมสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคะ
มุมชกขนะคะ ข้อ2ใช่ไหมคะเป็นมุมชกขอยู่ไหนเอ่ยเป็นสี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยม เห็นไหมเขาแบ่งครึ่งถ้ารูปไหนเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมก็คือเอา360อาติฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะอาติฟ
กำลังจะเสร็จแล้วครับ
อากินอาริสล่ะคะเสร็จยัง มิฟดอนเข้าใจไหมคะมิฟดอน พิชญธิดาเข้าใจไหมคะ ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะ
โอเคค่ะนูรฟาตินล่ะคะทำได้ไหมเอ่ย ดาฮาลันล่ะคะดาฮาลันทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะโอเคแค่แทนค่านะคะดูจากรูปว่ามีกี่มุมถ้าสี่มุมก็คือสี่เหลี่ยมก็เอา360ตั้งแต่ว่าถ้าเป็นสามมุมหรือสามเหลี่ยมนั่นเองก็เราก็เอา180ตั้งนะคะแล้วก็ลบจำนวนที่เขากำหนดมาให้ทุกตัว มีใครเสร็จแล้วบ้าง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ โอเค ทำเสร็จแล้วส่งได้เลยนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วส่งก็คือได้คะแนน
คุณครูครับเสร็จแล้วส่งเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่งเลย จะได้มีคะแนนนะคะ จะได้ไม่ต้องมีงานค้างด้วย บางคนทำเสร็จแล้วลืมส่งก็คะแนนก็จะว่างไปจะโบไปนะคะ 1ช่อง 2ช่อง โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจบเพียงแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะ หรือว่ามีใครจะสงสัยอย่างอื่น มีใครจะถามอะไรไหมคะ อังกฤษอลิส ทำได้นะคะ มิสดอน ทำได้ไหมเอ่ย มีอะไรสงสัยไหม ถามได้เลยนะ ยังไม่จบคาบลูกถามได้เลย ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์